เมื่อวานนี้แกพูดผิดไปหน่อยวันนี้แกขอโทษ จุรินทร์ ยังไม่ได้ขอโทษ ขอโทษช้าไปเดือนกว่า2 เดือน นะอัจฉริยะก็เลยไปแจ้งความข้อหานำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ไปแจ้งปท.เรียบร้อยแล้ว นะครับ ผมก็ไปเป็นเพื่อน เพราะว่าอะไรแกบอกว่าแกสื่อสารผิดพลาดไอ้หน้ากากอนามัย200 ล้านชิ้นวันรุ่งขึ้นแกต้องมาขอโทษแล้วนี่ผ่านไปเดือน2 เดือนน่ะ นะเพิ่งมานึกได้เนี่ยแบบอัจฉริยะเขาบอกอะเพิ่งมานึกคิดมุกได้ ก็โดนดำเนินคดีไปนะครับ นะครับ หลวงพี่น้ำฝนเจ้าวาดวัดไผ่ล้อม บอกครับ นะใครตายครับ โควิดอะไรต่างๆนะครับ นะที่นี่สวดเผาฟรีบริการดีนะเนี่ยโปรโมชั่นเยอะหลวงพี่น้ำฝนเพราะฉะนั้นใครตายก็เชิญครับเผาที่วัดนี้เลยครับหลวงพี่น้ำฝน สวดเผาฟรี นะบริการฟรี ดีไหมครับ นะบริการฟรีนะครับ หลวงพี่น้ำฝนนะครับเพราะนั้นถ้าใครตายก็เชิญนี่เลยครับ วัด ไผ่ล้อมนครปฐมนะ ฟรีครับฟรีฟรีนะฟรีนะ นะตายฟรีด้วยนะแล้วก็เผาฟรีนะฮะ สำนักข่าวอิสลาบอก13บริษัทธนาธรถือหุ้นสื่อ โอ้โหธนาธรนี่แสดงว่าฝ่ายกฎหมายไม่ดีเลยมาเล่นการเมืองดันไม่ที่ปรึกษากฎหมายไม่ละเอียดรอบคอบ ทำไปทำมาก็เลยไม่ได้เป็นสสนะครับถูกตัดสิทธิ์ นะหนึ่งไม่ได้เป็นสสถูกตัดสิทธิ์พรรคโดนยุบทำไปทำมาก็จะติดคุกนี่เป็นบทเรียนของคนเก่งนะ ที่บางครั้งเนี่ย คนเราเก่งแค่ไหนแต่บางครั้งเนี่ยเราไม่รู้ทุกเรื่อง เราจะต้องมีที่ปรึกษาที่มันชาญฉลาดนี่ก็เป็นบทเรียนของคุณธนาธร ผมเองก็เชียร์นะครับ นะ นะเชียร์เลยแต่ก็น่าเสียดายที่ต้องหมดอนาคตทางการเมืองไปนี่ล่าสุดบอกว่า นะตรวจไปตรวจมา13บริษัทธนาธรถือหุ้นสื่อโอ้โหอีกเยอะเลยอะนะแสดงว่าทีมที่ปรึกษากฎหมายไม่เก่งไม่เขี้ยว ต้องหาทีมที่ปรึกษากฎหมายต้องหาแบบวิษณุเครืองาม เขี้ยวลากดิน นะต้องแบบเหยียบน้ำทะเลจืดลอดได้ทุกช่องนะครับต้องขนาดนั้นครับ นะครับ นะ นี่อะไรต่อครับ ไฮโซเจ้าของคลิป cover นะเจนนุ่นโบตัดพ้อเสียความรู้สึกหลังโดนยึดลิขสิทธิ์ นะครับ นะ ไฮโซนะเนี่ยก็คุณจะไปเต้น cover นะไปเต้น cover ก็เต้นเลียนแบบเนี่ยเจนนุ่นโบเนี่ยนะก็โดนลิขสิทธิ์ก็ธรรมดามันลิขสิทธิ์เขาแล้วคุณก็ไปชุบมือเปิบก็ต้องซวยธรรมดา
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ